สวัสดีค่ะ พบกับเกรซเช่นเคยนะคะ กับช่องชี้ช่องรวยด้วยอสังหาของจังหวัดน่านนั่นเองค่ะ อี พี นี้ขอเป็น อี พี ที่ สอง สำหรับการดูหน้างาน รีสอร์ทเพื่อที่จะ สร้าง วางแบบสร้างบ้านน็อคดาวน์ในพื้นที่นะคะ อี พี แรกเนี่ยเราเดินทางไปด้วยความที่เจอลูกค้ามาดูตัวอย่างของน็อคดาวน์เสร็จปุ๊บ ก็คือให้เราตามไปดูพื้นที่เลยนะคะ เกรซกับคุณครูก็เป็นแค่สองคน โดยที่ไม่ได้พาทีมงานไปด้วย เบื้องต้นก็ได้ไปเห็น location ไปเห็นสถานที่แล้วก็ได้วัดขนาดเบื้องต้น ใช้คำว่าเบื้องต้นนะคะ เพราะว่าไปแค่สองคน วันนี้ก็นั่งประชุมกับทีมงานนะคะ เพื่อที่จะ เริ่มงานกันต่อในเรื่องของการวางผังนั่นเอง เพราะว่าขนาดเนี่ยมันมีโจทย์ในเรื่องของการติด พื้นที่ด้านหลังของเขาเป็นเป็นเป็นนา แต่ก็มีเรื่องของ
เหมือง
เหมืองเนาะเขาเรียกเหมืองเนาะเหมืองทางน้ำอะค่ะ ในทุ่งนาด้วยซึ่งจะต้องมีเรื่องของระยะล่นอะไรต่างๆ มากมายเลยนะคะ วันนี้ทีมงานก็เลยเซตทีมกันไปทั้งทีมในส่วนของ ทีมช่างแล้วก็สถาปัตย์ประจำโครงการของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะ ไป วัดหน้างานจริงๆอีกครั้งหนึ่งอย่างละเอียด แล้วก็จะแวะเข้าไปเอาโฉนดสำเนาโฉนดของคุณลูกค้าด้วยเพื่อที่ว่าจะได้ลงผังจริงๆ วัดจากหมุดอะไรต่างๆหลายอย่างเห็นไหมคะ ขั้นตอนมันแบบก็ไม่ได้ไม่ได้ง่ายแบบยกวางอย่างเดียว พอดีตัวนี้มันเป็นโปรเจกต์รีสอร์ทด้วยซึ่งมีมีการใช้จำนวนบ้านหลายหลังนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ใจดูแลให้ลูกค้าตั้งแต่พื้นที่ระยะล่นขอบเขตกฎระเบียบต่างๆ รวมถึงอาจจะพ่วงไปถึงการขออนุญาตด้วยนะคะ เดี๋ยวลองดูอีกทีนึงว่ามีขั้นตอนตรงไหนกันบ้าง ตอนนี้ก็กำลังเดินทาง เส้นทางคงไม่ต้องขึ้นให้แล้วเนาะ มันก็คือเส้นทางเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวถึงหน้างานวันนี้อาจจะมีโอกาสได้ถ่ายหน้างานให้ดูเพิ่มเติมด้วยในส่วนของการลงพื้นที่จริงๆ ยังไงรอติดตามด้วยนะคะ คนข้างๆอ่ะยังไม่ได้ถ่ายนะเพราะว่าจะใส่หมวกโชว์ สั่งหมวกมาใหม่ทุกคนเวอร์วังมาก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูความหล่อของคุณภูตอนออกวัดหน้างานกันก็แล้วกันนะคะ รอติดตามด้วยนะ
ในรถก็หล่อไม่ได้ข้างล่างหล่ออย่างเดียว
ในรถก็หล่อวันนี้โกนหนวดแล้วค่ะวันนี้โกนหนวดแล้ว วันนั้นจำได้อะขำมากเลยอ่ะ อี พี ที่แล้วอ่ะคือโฟกัสซูมไปหาคุณภูก็คือเจอแต่หนวด <laughs> วันนี้วันนี้ยอม
ก็ดูสินี่ไม่มีหนวดแล้วเออเนี่ยไม่มีหนวดแล้ว
วันนี้ยอมโกนหนวดแล้วอ่ะหล่อแล้วอ่ะ <laughs> ยิ้มหวาน ขำมากโอเคค่ะ ก็เป็นความสนุกสนานเนาะเวลาทำงานก็เหมือนที่บอกค่ะ เราทำงานด้วยความที่เรารักแล้วชอบและมีความสนุก เพราะฉะนั้นหน้างานของเกรซเนี่ยวันนี้ไม่ได้หยิบเสื้อแขนยาวมาด้วยทุกคนก็คือประชุมเสร็จปุ๊บก็โทรหาลูกค้าปุ๊บออกเลย เหมือนที่บอกค่ะว่า
เดี๋ยวคุณภูจะถอดเสื้อคุณภูให้คุณเกสใส่
โอ้โห แมนสุด <laughs> แมนสุด คือมันเป็นความสนุกสนาน เพราะมันเป็นงานที่เราชอบเรารัก แล้วก็เหมือนที่บอกค่ะ มันจะร้อนจะเหนื่อยจะดำเราก็ไม่ได้กลัวเลย เพราะฉะนั้นลุยกันเต็มที่ค่ะ วันนี้เป็นกำลังใจให้เกรซด้วยนะคะ ไม่ได้มีเสื้อแขนยาวมา ก็แว่นก็ไม่ได้หยิบมาด้วย ก็คงลุยกันแบบแแดดเวลานี้ก็ตอนนี้ประมาณสัก บ่ายสองโมงนะคะ แดดแบบ อ่ะซูมเดี๋ยวซูมให้ดูนิดนึงว่าแดดเป็นยังไงบ้างนะคะ ฟ้าใสเวอร์เลยค่ะทุกคน